ขอเมนูหน่อยครับ
ใส่ทับทิมข้าวแล้วคะหน่อย
ตรงนั้นก็ได้
เย็นด้วย
เขามีแค่12อย่าง คะน้าหมูหมัก
มีคะน้า
อะไรที่แบบว่าคนกินเยอะ
แล้วแต่เด็กค่ะวันเนี้ย ก็คุยกันทุกวันว่าวันนี้อะไรออกเยอะสุดหมูกะเพราหมูกระเทียม หมูอบโอ่ง ไก่ตุ๋นผัดพริก ข้าวผัดหมูยอกุนเชียงสลับกันไปหมดอ่ะ
สลับกันไปหมดเลยใช่ไหม
แล้วหนูเอาอะไรอ่ะ
เอาอะไรดีเรื่องไม่
เอาที่หนูชอบกินมีแล้ว
น้ำเอาอะไรมาเอาอะไร
เปปซี่
เป๊ปซี่น้ำแข็ง
เป๊ปซี่
ยังไง
รู้เรื่อง
รู้ได้ไง
เพราะว่า จริงมีความสามารถสูง แต่ ร่างกายไม่สูงแค่นั้นเองร่างกาย สมองอ่ะ IQ สูง แต่ร่างกายไม่สูงตามสมองไปด้วย
อ่า
ถ้าเปรียบเหมือนอันนี้นะถ้าเปรียบกิ้งเหมือนในอันเนี้ย เหมือนอะไรดีวะ กิ้งกือ เหมือนกิ้งกือ
เกี่ยวอะไร แล้วอัดอยู่
ได้เป็นตัวโน้ต
เช่น
โดเรมีฟาซอน โดเรมีฟาซอนลาทีโด แล้วก็ การจับเสียงการจับคีย์บอร์ดการวางนิ้ว ไอ้การวางนิ้วยังไม่ได้ ได้แต่ทฤษฎี คอร์ดการจับคอร์ด
โดโดนี่ตัวไหน
นะ
โดนี่ตัวอะไร
โดก็ C
และเล
นะ
เล
D
มี
E
ฟา
F
ซอ
D
ลา
A
ที
B
โด
C
เล
E
ฮะ
C D
คีย์ซีมีติด sharp กี่ตัว
ฮะ
คีย์ซีมีติด sharp กี่ตัว
E C มี ติด sharp เหรอมี C ติด sharp ตัวเดียว E
ไม่มี
นะ
ไม่มี แล้วตัวดีอ่ะ
ตัว D ก็มี sharp ตัวเดียวเหมือนกัน
เราต้องนับสร้างคอร์ดยังไง
หนึ่ง ตัวแรก เอาตัวแรกเป็นหลักเรากดตัวอะไรก็ จะเป็นคีย์นั้น แล้วก็ นับช่องไป5ช่อง 1 2 3 4 5ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น C อีกตัวหนึ่ง แล้วก็นับไป3ช่อง เป็น8ช่อง
แล้วมีอะไรพูดถึงแซกของตีมั่ง
นะ
แซกของตี
ก็เอาสักกระเบือไป จำนำ
ไหน
เอาไปแลกแจ็ค เนี่ย
อ่า
เน็ตบุ๊ก เอาไปจำนำ ไม่รู้มันเอาไปยัง เพราะว่ามันอยู่ในห้องมันอ่ะ
สนับสนุนไหมครับ สนับสนุนให้ทำหรือเปล่า
ก็ไปเคลียร์กับแม่มันเอาเอง ไม่รู้ กินกินรสชาติเข้มข้น
วันนี้คุยกับทหารแล้วเป็นไง
เดียวเลย เจอรุ่นใหญ่
ใหญ่ใหญ่ประมาณไหน
ใหญ่คำฟ้าแหละ
ดนตรีของประเทศกรีกเกิดขึ้นมาอย่างไง
เกิดขึ้นมาจากการลบราฆ่าฟันกัน
เช่น
เสียงฟันดาบ เสียงคนโดนฟัน เสียงตอนฉึกฉึกกัน <laughs> มันจะกลายเป็นเสียงโน้ตขึ้นมา <laughs> ของโรมันน่ะเหรอ
อืม
เสียงโน้ตเกิดขึ้นได้จาก นึกไม่ออก
จีนและกันจีน ประเทศจีน
ประเทศจีนเหรอ ก็นี่ไง ไอ้ที่มันเหมือนจะเข้ เหมือนจะเข้อะเขาเรียกว่าอะไร
ระนาด
พิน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 เออ นั่นแหละ
มาจากไหนพินเกิดได้ยังไง
จากการ ดีดขน <laughs> ดีดขน ทำให้เกิดเสียง <laughs> คนหมอย
วันแรก <laughs> อะไรนะ
จากการเอาขนมาทำให้เกิดเสียงนะครับ
ผลอะไรครับ อ่ะ
บ้าไปลบหลู่เขา
ฮะ อะไทยอ่ะ
จากคนพิเรนนะฮะ ฉึกฉึกกันแล้วก็ดึง ขึ้นมาแล้วก็ดี <laughs> ทำให้เกิดเสียง
ถ้าคนไทยอ่ะ คนไทย
คนไทยเหรอ
ชิงชิงเกิดจากอะไร
เกิดจาก ผู้หญิง ผู้หญิงสองคนมากระแทกกันแล้วไม่เกิดการ เกิดเสียงจริง
อ๋อนี่ที่มาของชิง เหรอ
ใช่ก็ถึงคิดชิงขึ้นมา
จะฉับอ่ะฉับ ฉับ
ฉาบอะเหรอ
อ่าฉับฉับ อ่าฉับ
ฉับนี่ก็คืออีกเสียงอีกแบบหนึ่ง มันจะเป็นของ ผู้ชายฉับ เสียงผู้ชาย ผู้ชายมันจะ ฉับเข้าไป ฉับเลย
ฉับในไหน ขิงราคาต่างกันยังไง
นี่คือ ข่า นี่คือ อันนี้มันตะไคร้ไม่ใช่เหรอวะเนี่ย ตะไคร้เนี่ย ข่าตะไคร้อันเดียวกัน ต่างกันตรงที่ว่า ขิง มันจะอยู่ใต้ดิน ข่ามันจะอยู่บนดิน ขิง ที่เอามากินเนี่ยมันอยู่ใต้ดิน ข่าเป็นลำต้น
อะไรดีกว่า
ดีทั้งคู่
แก้อะไร
ขับลมครับคนที่กินเป๊ปซี่เยอะ กินพวกนี้จะช่วยขับลม ขับแก๊ส กินเข้าไป
ไหนกินให้ดูหน่อย
อันนี้ข่า รสชาติก็ บอกไม่ถูก เผ็ดๆหน่อย
อะไรอร่อยกว่าขิงอะค่ะ
กินได้หมด ใบเงี้ย
ไม่อะไร
กินก่อนแล้ว
อิ่มแล้วถามพี่หน่องไงนี่ใบอะไร
ใบโห
ใบโห โหระพา
โหรับจาน
สมัยเด็กโดนรังแกยังไงครับ
โดนตบ
จบยังไง
ตบเกณฑ์แตกอ่ะ นางเปี้ย
นี่รุ่นพี่แกล้งเหรอ แล้วตาลองทำไง
ใช่ ก็ร้องไห้ฟ้อง คุณครู
แล้วเกิดอะไรขึ้นปะ
ครูบอก ไหนไปตามคนตบมาสิ
แล้วไงอีก
คุณพี่บอกผมเปล่าครับผมไม่ได้ตบครับ
อ้าว แล้วตาลองโดนอีกปะ
มึงไม่ฟ้องอาจารย์เหรอ เปี้ยอีกทีนะ มึงที่ฟ้องเหรอ ต่อยลม
หืม
ต่อยลม
อะไรวะต่อยลม
ไม่ไง ต่อยลม ต่อยลม เอาหัวมายันเรา
อืม
ต่อยลม แล้วต่อยลมบ่อยไง มันกลัวโดนมันก็เลย เลิกเล่น เลิกแกล้ง